นะครับ ทีนี้จากปีนี้ในปีต่อไปถ้ามีอะไรก็โทรหากันนะครับ โอ้ยครูจัดการให้เด้อเมื่อเช้า มันเตะถ้วยป่นพ่อเลย กำลังจะจ้ำถ้วยป่นมันไม่ได้ตังค์มันขอสองร้อยอย่างเงี้ยมีให้เขาห้าสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าต้องดูแลช่วยกันคุณพ่อคุณแม่บางทีบุตรหลานของเราเขาไม่อยู่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ นักเรียนบางคนไม่เคยเห็น พ่อแม่บังเกิดเกล้าอันนี้ผมเข้าใจ อยู่กับยายอยู่กับลุงป้าน้าอานะครับ ทีนี้บางทีความอบอุ่นที่เราให้เนี่ย มันไม่ตรงสเปคนะถ้าอยู่กับยายยายก็บ่นตามภาษาคนแก่ใช่ไหม มันไม่โดนใจวัยรุ่น เออามันหาเรื่องไม่พอใจมันบิดรถหนีเลยนะครับ ไปอยู่บ้านหมู่บ้านยังผุนนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ให้ทางบ้านดูดูดูองค์ประกอบด้วยว่าบางทีถ้าถ้าบ่นเยอะไปเขาได้โอกาสหนีออกจากบ้านนะครับมีดไดย่ายาวๆนะยืนอยู่ตามถนนน่ะ